โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมกำลังจะมาแนะนำสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าเอ้ย ออกตัวรถเนี่ยแล้วรู้สึกยังกระตุกอยู่ คือเป็นแบบว่า จะใช้ได้สองกรณีคือสำหรับคนที่ออกรถยังกระตุกอยู่กับอีกกรณีหนึ่งคือ คนที่ยังออกรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ไม่ใช่หมายถึงว่าออกรถมอเตอร์ไซค์ใหม่นะแต่หมายความว่าเรายังไม่สามารถออกตัวได้นั่นเองครับ วันนี้เราเลยมี การตั้งลายแบบที่เพื่อนๆสามารถที่จะลองไปใช้กันได้นะครับ คือเพื่อนๆสังเกตตรงกรวยไหมครับ ให้สังเกตตรงกรวยทุกกรวยเนี่ย คือจุดที่เราจะจอดแล้วก็ออกตัวทุกครั้งเสมอ อ่าตามที่เพื่อนๆเห็นเลยตรงนี้ ซึ่งการที่เราจะออกตัวได้เนี่ย เราจะต้องรู้จักอยู่สามอย่างด้วยกันครับ คือเรื่องเกี่ยวกับการใช้คันเร่ง หนึ่ง สอง ครับ การ balance ในขณะที่เราขับขี่ครับ และสามครับ คือขณะจอด ซึ่งเราจะต้องรู้ทั้งหมดสามอย่างนี้ก่อน เราถึงจะสามารถออกรถได้ ในการที่เราจะออกรถเนี่ย คือใครหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อุ้ยทำไมมันออกปุ๊บรถมันส่ายไปส่ายมา เดี๋ยวเราก็จะมาแก้ไขเรื่องนี้กันนะครับสำหรับวิธีง่ายๆที่เราจะมาฝึกนะฮะ เราก็ตั้งกรวยตามนี้ และเราก็ เตรียมพร้อมขึ้นรถได้เลยครับ โอเค เพื่อนๆนะครับเราต้องรู้จักเรื่องเกี่ยวกับการใช้คันเร่งเสียก่อน การที่เราเดินคันเร่งเนี่ยคือการที่ให้รถเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าใช่ไหม แต่ถ้าหากเราเดินเยอะไป เราจะรู้สึกว่าโอ้รถมันไหลไปทางทิศอื่นเยอะมาก บางทีเราก็อาจจะควบคุมไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องเดินคันเร่งให้ smooth นั่นเองครับ เพื่อนๆจะต้องรู้จักการใช้เบรกก่อนเพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคันเร่งด้วย เพราะว่าถ้าหากเราขี่รถได้แต่เราเบรกไม่อยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสแถเช่นกัน เบรกรถเนี่ยมันจะมีอยู่สามเบรกด้วยกันคือเบรกหน้าเบรกหลัง แล้วก็เบรกเครื่องยนต์ การที่เราจะจอดรถหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะมีจังหวะในการจอดก็คือ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันจังหวะจังหวะทำการจอดน่ะ ปื๊ดเดินคันเร่งออกตัวมาปุ๊บถอนคันเร่งเบรก เบรกค่อยๆไล่มาหนักแล้วก็จอดอ่าอันนี้คือการเบรกที่นุ่มนวลครับ เปิดคันเร่งเพื่อให้รถไปป๊าดถอนคันเร่งเบรกก็จอด อันนี้แหละครับคือการ รู้เกี่ยวกับจังหวะเบรกสำหรับใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเบรกเนาะ ถ้าหากเรา กดเบรกเยอะไปเนี่ยรถจะอาการออกเยอะครับ แต่ถ้าหากเราเลี้ยวๆโค้งอยู่แล้วเรากดเบรกนะ อาการรถก็จะออกเยอะการดีดของตัวรถการยุบของตัวโช้คแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าหากเป็นพื้นลื่นหรือยางมันไม่เกาะเนี่ยโอกาสแถให้ล้มเนี่ยสูงมากเลย อ่ากลับไปจุดเดิมกัน ดังนั้นการใช้เบรกเนี่ยเราจะต้องใช้ให้อย่างนุ่มนวลนั่นเองครับ นี่เวลาเรากดเบรกนะคือแหมค่อยๆค่อยๆไล่น้ำหนักไปนะครับ ถ้าหากเรากดจึ๊กเลย อาการรถจะออกเยอะมาก เราต้องค่อยๆไล่น้ำหนักไป ปื๊บอ่ะ ปื๊บ อ่าหยุดละ โอเคครับสำหรับการใช้เบรกนะครับเพื่อนๆค่อยๆไล่น้ำหนักจากเบาไปหามากนั่นเองครับ เวลาเรากดเบรกเนี่ยเรากดเบรกซ้ายและขวาพร้อมๆกัน และอย่าลืมถอนคันเร่งนะครับ แหมโอเค ต่อไปคือเรื่องการเดินคันเร่งสำหรับการเดินคันเร่งเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องยากของใครหลายๆคนเนาะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแบบมือใหม่จริงๆเนี่ยผมอ่ะ จะเดินเข็นให้เลยครับและให้รู้จังหวะว่าถ้าหากเนี่ยเราขี่ช้าๆเนี่ยมันจะมีอยู่สองจังหวะคือจังหวะช่วงลอยตัวกับจังหวะช่วงรถยังไม่ทันตั้งลำอ่ะ กรณีรถที่ไม่ตั้งลำนะฮะเดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูเปิดปื้น รถมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาง่ายมากเลย จังหวะช่วงเนี้ย มันจะรู้สึกว่าเขวๆมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจและเวลาเราเบรกเราก็จะ ตกใจฮะ ดังนั้น เราจะต้องขี่รถให้เข้าสู่จังหวะสองให้ได้ครับคือจังหวะตั้งลำ แต่ในช่วงจังหวะก่อนตั้งลำเนี่ยคือการที่เราชูรถ ให้มันไปข้างหน้าเดินคันเร่งโดยอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปล่อยให้รถไหล รถจะบังคับค่อนข้างยากนิดนึงฮะแต่ถ้าเราเดินไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ รถก็จะขี่ไปได้ง่ายหรือเรียกว่าจังหวะลอยตัวช่วงจังหวะตรงเนี้ยแฮนด์เราจะ ควบคุมได้ง่ายแล้ว แต่ถ้าหากเราเดินคันเร่งแบบ น้อยๆอยู่เงี้ย แฮนด์เราจะโยกง่าย และยิ่งเราแบบกลัวๆรู้สึกว่ามันรถจะเร็วเกินใช่ไหมเราจะถอดคันเร่งพอถอดคันเร่งปุ๊บแฮนด์มันจะสะบัด พอแฮนด์มันขยับง่ายเสร็จปุ๊บเราจะควบคุมยากแล้ว เราจะต้องบิดจากจังหวะหนึ่งคือเปิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปสู่จังหวะ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ครับ อ่าพอไป สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บอ่ารถจะเริ่มลอยตัวแล้วเริ่มขี่ง่ายแล้วอ่าเยี่ยมไปเลย แล้วเราก็อย่าลืมเข้าใจเรื่องเบรกด้วยนะครับค่อยๆเบรก ถอนคันเร่งค่อยๆไล่เบรกจุ๊บอ่าจอด ไปกันต่อ ปื๊ด เบรก ชึบ ต่อไปครับคือวิธีการที่เราจะ ทำตามลายที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยคือการออกตัว balance และจอดเนี่ยจะต้องทำยังไง อย่างแรกครับเพื่อนๆเพื่อนๆลองฝึกครับเดินคันเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครอาจจะกังวลลองเอาขาขึ้นสองขาลง <laughs> พูดผิดครับขาลงทั้งสองข้างก่อนก็ได้นะครับอ่าขาลงสองข้างแล้ว เดินคันเร่งไป ปื๊ด ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าถอนคันเร่งเบรกชึบ โอเค เอาใหม่ครับเดินคันเร่ง สำหรับเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อน เพื่อนๆออกตัวได้ค่อนข้างลำบากเนาะรู้สึกว่าเปิดปุ๊บเลยรถจะกระแทกเยอะเพื่อนๆเปิดเปิดคันเร่งไว้นะปุ๊บเราใช้เบรกหลังช่วยประคองแล้วพอรถเริ่มออกเนี่ยเราค่อยๆปล่อยเบรกก็ได้อ่าเราก็จะง่ายเหมือนกัน อืมโอเคเดี๋ยวสำหรับใครรู้สึกว่าไอ้ตรงระยะช่วงนี้คือบล็อกเดียวเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เกินไปใช่ไหมเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มระยะได้อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะไปเบรกตรงสีแดงเสมอครับอ่า เปิดคันเร่งครับ ปื๊ดอ่าค่อยๆไล่ รถเริ่มตั้งปุ๊บเดินคันเร่งเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงรถจะเริ่มตั้งลำครับ พอจะถึงจุดเบรกครับถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลังค่อยๆชะลอครับ จะลงสองขาหรือลงขาเดียวก็ได้ฝึกไว้ก่อนอืม โอเค เอาใหม่ครับ อันนี้ลองแบบง่ายแบบง่ายก็คือเดี๋ยวเราจะไปเบรกตรงกรวยสีแดงอะ อย่างแรกครับเดินคันเร่งปื๊ดใช้ขาเกียร์ได้ก่อนนะเดินคันเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เดินคันเร่ง สิบเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มไหลไปแล้วครับถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลังพร้อมๆกันเอาขาลงครับ อืมเรียบร้อยครับเอาใหม่ครับ เดินคันเร่งเบาๆนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลัง เอาขาลงครับอ่าเรียบร้อยครับสำหรับการออกตัวแบบง่ายๆครับผมก็อยากจะให้เพื่อนๆตั้งกรวยแบบนี้แล้วค่อยๆลองฝึกเรื่องเกี่ยวกับการเดินคันเร่ง ให้สม่ำเสมออ่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถออกตัวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ในเมื่อเราฝึกแบบทีละเขาเรียกว่าเว้นไว้แบบสองช่องได้เลยใช่ไหมเราก็ลองขยับให้ถี่ขึ้น เปิดคันเร่งครับปื๊ดให้เกิดความเคยชิน ถอนคันเร่งเบรกโอ้ชึบอ่ะโอเค เปิดคันเร่งครับ ถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลัง จอด ในขณะช่วงความเร็วช้าๆเนี่ยก็อาจจะบังคับยากหน่อยเนาะค่อยๆทำความเคยชินไป เปิดคันเร่งป้าถอนคันเร่งเบรกหน้าเบรกหลังจอดอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่เพื่อนๆสามารถนำไปฝึกกันได้ครับในพื้นที่ว่างๆแล้วก็สำหรับมือใหม่เนี่ยค่อยๆลองจับอาการไปเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มขับขี่ได้ชินนั่นเองครับโอเคขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องสอนขับขี่รถจักรยานยนต์ MRF Course กันเช่นเคยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าอยากสนับสนุนช่องเราสามารถสั่งซื้อสินค้าจากช่องเราหรือให้เราไปสอนก็ได้นะครับแล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้า ถ้ามีข้อสอบถามตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาช่วยเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับ